หลีได้แม่ฮะลงเทียแบบกะลิโตลูกได้ว่า ฉันต้องเฮ็ดไปแบบใดวะสินะสวัสดีแม่สมหมายค่ะ นางถามอยู่เมื่อวานแม่หนูต้องทำไปแบบไหนดีน้องอยู่นั่งยิ้มสวยพอค่ะไม่คือบางทีเขาคิดว่าเฮ้ยว่าฉันเล่นไม่ดีจริงๆวะฉันแย่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องไปลายไหนอีกเพราะปรับปรุงเต้นขึ้นก็บอกว่าไปเรียนแบบคนนั้นคนนี้ ไม่ไม่ บอกว่าเริ่มแบบไปเรียนแบบ พี่ รุ่นพี่ยังเสร็จไปเรียนแบบอะไรไม่เห็นจะเก่งเหมือนเขาเลยแล้วแบบไปทำพยายามเรียนแบบเขาจังสินะ เอา กับเขามาอยู่ในสายงานเดียวกันบอกเลยว่าอยู่ค่ายเดียวกันด้วยมันก็ต้อง สิเฮ็ดจังใดเอาบางเทื่อเพลงเต้นมันก็ต้องเต้นยืนซื้อลือยืน ออกศิลป์บ่ค่ะเพลงเต้นไปยืนออกศิลป์สิบ่ ผายมือแบบ หมอลำมวยจังซี่บ่ แม่อุ้มก็จักสิตอบลูกว่าไหนลูกถามว่าซั่นเมื่อวาน เอาหนูก็ถือด่า <laughs> หนูเต้นหนูก็ถือด่าหนูบ่เต้นหนูก็ถือด่าทำไงดีอ่ะ หนูแม่ถามจริงว่าหนูเป็น หนูเป็นได้ไหมนี่ศิลปินมัน <laughs> ดังกันถามแม่วางสิเอ้าก็เลยบอก แล้วแต่เขาสิคอมเมนต์ไปแล้วก็คนนั้นก็คอมเมนต์แล้วก็บอกว่าทำไมฉันจะคอมเมนต์ฉันจะคอมเมนต์เธอทำไม สินะพอนางตอบเนี่ยก็กลายเป็นคนชั่วขึ้นพอเขาตอบกับเขาก็กลายเป็นคนชั่วขึ้นมาทันทีสินะ มันก็บ่แฟร์เด้ค่ะบางเทื่อ ศูนย์อยู่กับเฮ็ดหยังบ่ได้คือว่าเราอยู่สวยๆก็แม่ว่ามันก็พยายามแล้วแม่ให้ลองเทื่อก็เลยตรวจลูก นั่งสับสนไปหมดเลยว่าฉันต้องทำยังไงจะถูกใจพวกเธอสิแม่ คนที่แบบมักด่าสิแม่ หรือถ้าเธอไม่ถูกใจเธอก็อย่าเข้าดูสิแม่ หลายอย่างหลายแนว มันปรับน้ำยาก หนูเก่ง <laughs> เก่งแล้วอย่าแก่ว่าแต่น้อง มันคำว่าเก่งแล้วมันบ่มีที่สิ้นสุดดอกเนาะพ่อแต่ว่า ก็จะพยายามไปเรื่อยๆนั่นแหละคำว่าศิลปินเขาก็ปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆนั่นแหละก็พยายามจะว่าให้ลูกอ่านคอมเมนต์ดอกแต่บางทีคอมเมนต์บางทีเมื่อวานแม่อุ้มเห็นเนี่ยกระสุนเงินเลยมัน เฮ้ยวันนั้นคุณคุณเองนั่นแหละที่เม้นว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอ พอทำขึ้นมาปรับปรุงตัวขึ้นมาคุณก็บอกว่าไปเรียนแบบคนนั้นคนนี้คุณจะเอายังไง คุณไม่ก็สรุปว่าคุณไม่ชอบนั่นแหละไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องดู หนูก็สรุปให้ลูกว่าแสดงว่าเขาว่ามาเข้านั่นแหละลูกเขาก็ไม่ต้องไปสนใจสำหรับแม่ละพี่ <laughs> อัน แม่นกับว่าแม่บางเทื่อกับบันทอนจิตใจอยู่ด้วยว่า เขาพยายามเฮ็ดแบบนี้เอาเขาปรับมาแบบนี้แต่ยังบ่บ่ไหวที่สิ เฮ้ยไม่ได้นะเธออันนู้นอันนี้บางเทื่อ สภาพจิตใจคนเม่นก็จักสิเป็นจังไดบุ แม่อุ้มก็บ่รู้ดอกเราก็ตอบลูกไม่ได้ว่าสภาพจิตใจคนคนนั้นน่ะเขาปกติดีไหม เพราะบางทีแม่อุ้มบ่มักไผแม่อุ้มบ่เข้าเบิ่งเลยเด้ค่ะอีหลีมันก็มีคือกันคนเดียวบ่มัก แต่ว่าก็เขาก็บ่เข้าไปเบิ่งเขาเด้ ทุกคนมีสิทธิ์ไม่ชอบใครก็ได้หรือชอบใครก็ได้เนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่เข้าไปดู อันนี้เข้าไปดูแล้วก็แบบ คอมเมนต์บั่นทอนจิตใจเด็ก ถ้ามันเป็นคนใหญ่มันก็จะรับได้แน่ดีแน่ จะไปบอกว่าห้ามน้องยูอ่านมันห้ามอะไรดอกเด็กหน่อยมันอยู่กับโทรศัพท์อยู่ บางทีเขาก็อยากเช็คผลงานเขาว่าสิ่งที่เขาทำออกมามันดีสวัสดีแม่ย่าค่ะ ว้ายคิดถึงแม่จังเลยพยายามอย่าอ่านคอมเมนต์อีหลีพี่แต้มอ่านกับเขาก็เช็คงานเขาอย่างสิแม่ บางทีน้องก็อยากเช็คคอมเมนต์จากของอยากเช็คดูงานจากของเพื่อนไปเลื่อนเบิ่งงานนั้นไปเห็นคอมเมนต์อย่างสิก็โอ้ยน้อยซอยสิเอาขึ้นความความน้อยของลูกสาวมูเจ้านะ เพราะอย่างรู้ว่าเขาเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่สุด บ่แค่แม่อุ้มบ่ค่อยแค่ค่ะคำพูดคนน่ะถ้าแค่บ่ เป็นคนชัดเจนเลยค่ะถ้าแค่บ่เป็นคนที่ ถามว่าเป็นคนตัดสินใจอย่างพลดพลาดพลดพลาดเลยเด้ค่ะว่าว่าถึงเวลาบ่ได้เอาอย่างก็คือบ่เอาเลยเด้ค่ะ อีหลีตามตามนิสัยของแม่อุ้ม แล้วก็คันกับพ่อตุ้มนี่ก็นิสัยใกล้เคียงกัน เวลารักรักมากเวลาถ้าบ่เอาก็คือบ่เอาเลย ช้างฉุดก็ไม่อยู่ <laughs> อีหลี ในบางอย่างเด้อค่ะ บางอย่างก็จะทนทนที่สุดทนมาก เพราะอะไรเพราะเรา เข้าใจอยู่บริบทของความเป็นคนเนาะ แต่ว่าเด็กเขาไม่เข้าใจบริบทของ อยู่ดีๆอะไรวะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเธอด่าฉันยังสิมา บางทีเขาปรับปรุงไปแล้วเขาปรับปรุงปุ๊บโดนด่าว่า ไปเลียนแบบคนนั้นคนนี้เลียนแบบ เอา ก็กูเต้นแล้วกูต้องไปเลียนแบบใครมันก็ต้องเลียนแบบสิ่งที่เขาทำที่ดีเขาทำดีมาแล้วเราก็ต้องเลียนแบบคนที่เขาทำดีมาแล้วมันว่า ถึงว่ามูเจ้าว่า แต่ยังบอกว่าให้สิมาด่ามาอย่างมาเว้านู่นนี่นั่น แสดงว่าเวลาเต้นเพลงสมมติเนาะเพลงอันอยู่ดนชัวมันบ่ก็เลยออกสินสำเนี่ยอยู่ดนชัวได้บ่ มูเจ้าว่าได้บ่อย่าว่าไม่อุ้มเยอะเด้อนี่อีหลีมันมีคอมเมนต์แรงมากเมื่อวาน น้องยูเข้าไปตอบ มีคอมเมนต์หนึ่ง แม่ก็เลยว่าอีหลาก็ตอบ แม่ไปอยากให้อีหลาตอบดอก แม่หนู ขอโทษแต่หนูอดบ่ไหวอีหลี ก็ความเป็นเด็กอะเนาะบางทีเด็กเขาก็ไม่ได้อยากอดเรานะ บางทีมันก็ ทำให้เขาเครียดอะ